สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 วันนั้นเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับเอา 7,000นะสันนะครับรอยเหนือนะครับ งัวไทย สูง 125 บวกมันให้กันเนี่ย 7,000 นะครับ ลูกขายแล้ว
คุณหมอมาให้บริการนี่นะครับทุกๆท่าน อันนี้ก็แล้วแต่จะตกลงกันแต่ว่า
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ เป็นตอนราคากันอยู่นะครับ เป็นตอนราคากันอยู่ กำลังให้กันอยู่นะครับ
เอกสารที่ใช้ในการออก
มีตัวคือมันดอกเหมือนตลาด
บัตรประจำตัวประชาชนหลักการใบแบบบัญชีนะครับตัวไหนตัวหนึ่ง
งัวไทยงัวไทย
ก็เงินค่าธรรมเนียม
ไปเดี๋ยว
ตอนนี้นะครับได้ข่าวว่ามีการมาเรียไล่ที่ซ่องนะครับบ่ทราบว่ามาจากไส เป็นท่านผู้ใด ได้ยินแล้วหรือยังหากได้ยินแล้วมาแจ้งความด้วยกันนะครับขอทราบด้วยว่าท่านเป็นผู้ใด ได้รับอนุญาตจากทางตลาดหรือยังทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่อยากให้กระทบกับลูกค้านะครับ เพิ่นมาซื้อมาขายเพิ่นบ่ได้สะดวกครับผมเด้อ
ราคาอยู่มันจะมันกล้าขาย
ความกรุณา
นี่นี่
นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงที่ผมจะท่านได้ จะบอกคุณบางคนอาจจะขายง้อยากหรือว่าจะแล้วแต่ เจ้าแม่กระจางนะครับ อาจจะไม่ขึ้นไปรับก็ได้ ฉะนั้นแล้วขอขอบคุณนะ
มันไปแล้วท่านว่าได้กัน
หากได้แล้วเดินออกด่วนนะครับขอบคุณที่มาเรียอะไร
นี่ขั้นแรกนี่ ขั้นแรกขั้นแรก ครับ
ขั้นนี้กันอันทั้งเรื่องเหลือง
แม่นแม่นแม่น
ได้กันบ่ครับ
ขายลูก
6,000นั่นนะ เอาเพิ่นเอางัวไปส่งแล้วนะครับ 6,000 กว่า สาวจังหวัดครับป๋า นะครับ 14,500 ครับ 14,500 นะครับ สาวน้อย 14,000 นะครับแดงมัน แดงนะครับ สาวน้อยรอยเลี้ยง 14,500 นะครับสูง 130 นะครับประมาณ 103 นะครับ
เลี้ยงมันใจเลยนะ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ มีเบอร์ป่ะครับ จำเบอร์ได้ป่ะ จำเบอร์บ่ได้ ป๋าจำเบอร์บ่ได้นะครับ ป๋ามันจำ
หยุดได้หยุดได้เจ้ามือเลยอย่าพาผู้เล่นเลยครับผมเป็นเจ้ามือจะผมเป็นผู้เล่นทันทีนะครับตอนนี้ ทุกผู้ด่าเรื่องครับที่จะหยุดณปัจจุบันเลย
ครับ
ถ้าท่านได้ยินแล้ว มาเอาซื้อน้ำมาให้ความด้วยกันกินนะครับข้อแห้งแล้วบอกกันหลายเทื่อละ ทุกๆท่านนะครับ มาด่วนๆมาด่วนๆ
เด็กน้อยๆแดงๆนะครับช่วงนี้จะมีสาวน้อยงามๆอยู่เนี่ย แม่ลูกบ่งัวจอย แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
โอ้ผมซื้อน้ำเพิ่น
โอ้ซื้อได้กันหลายปานใดเนี่ย 55 15,500นะ โอ้เพิ่นได้กันแล้วนะเพิ่นรอไปส่งอยู่นะครับ นะครับ 15,500นะแม่ลูกนะครับ สูง140นะครับ ท้าย140นะครับเพิ่นได้กันแล้วนะครับเพิ่นซื้อไปเลี้ยงนะครับ
ไอ้งวดเนี่ย
สาวหน่อยงามๆเจ้าบาทครับ
9,000
9,000รอดมือนะครับสูง115บาทเอาต้นนั้นกับแม่นกันบ่
ต้นนั้นเอื้อย
เอื้อยเพิ่นเจ้าบาทครับ
เอื้อยมันห้อง3,500
13,500อันนี้9,000หัวโล้น
9,000
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
081
081
61
561
1215
1215เป็น
ว่ามาจากเครื่องใน
นะครับเครื่องในนะครับเอาพุ่นละพุ่นนั้นนะอยู่เครื่องในนะครับง่วง
ทุกอย่าง
นะครับแดงดีนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำนะครับ เอาเบิ่งนะครับ เครื่องดำครับแดงดีครับ นะครับหนังหนาย่นแบบนี้หนังหนาย่นครับ
หัวรุนธรรมชาติ
นะครับหัวโล้นธรรมชาติป่านะครับผู้ใดนะครับ แดงดีนะครับผู้ใดมักแดงอันนี้หมื่นน้อยๆนะครับหลักหมื่นใหญ่เพิ่นนะครับ เครื่องใน ครับ <laughs> สาวหน่อย แดงงามนะครับนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามป๋าเบิ่งนะงัวอยู่เครื่องในนะครับ ครับคุณนะครับ ครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนำหัวโลนคุณนะ ครับคุณนะแดงดีนะครับงัวงามนะครับอ่ะนะครับ แอดมินพายางไปเบิ่งไต่หมไข่กันนะ มีบ่
แต่ว่าอยู่นี่เราก็ยังให้อยู่ได้พันหนึ่งให้ง่ายๆ แต่ว่าบอกให้เด็กน้ำเรา
มีคนสิไปบ่นะครับ มินเล่งกันนะครับ มีตัวใดคือบ่
ตัวนี้เอาตัวนี้เปลี่ยน
บ่มีตัวคือครับ บ่มีตัวคือ ทางท้ายตลาดนี่จะลอยเนื้อนะครับ ครับ ลอยเนื้อลอยเนื้อนะครับ ห่างเวียดนามกำลังต่ออยู่ ใส่ไงมันจะได้ไหม ใส่ไงได้กันเนาะ บรรยากาศท้ายตลาดกับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อย่างมันเหนียวคืออย่างนี่ไปนี่
ครับ เวียดนามก็ ซื้อมื้อนี้ก็ซื้อกันใจแบบใจเย็นๆนะครับ ไปแล้วนะครับ งัวใหญ่งัวงามขายออกเป็นเนื้อนะครับไปเวียดนามนะครับ เพิ่นนะ160บ่รู้ว่าจักบาทนะครับ ได้กันแล้วตอนนี้ ครับ สูง135บวก140ได้กันแล้วโอ้ทางพุ่นก็ได้กันอีกแล้วนะครับ ได้กันอีกแล้วครับทางพุ่นเวียดนามนะครับได้กันแล้วนะครับ สองตัวมันแม่ลูกนะครับ ซื้อกันแล้วนะครับเวียดนาม
ตอนนี้รถเจ้ามาตั้งเขาทาแม่นบ่ ซื้อราคางูเนี่ยมาขายให้เวียดได้ก็ลองนี่แหละ
คุณ โอ้ แต่ขายจักบาทครับแม่ลูก
นี่อันน้องเพิ่นขายเท่าไหร่บู้บ่หัน
เอามันได้กันครับ
มันขายผู้ละอย่างครับขายตัวนี้ครับตัวทั้งรถ40,000 ครับ
ได้กัน โอ้ 40,000 สอง
ตัวนี้ 8,500ครับ
ตัวนี้8,500ครับเด็กหน่อยนะครับ
ซื้อ
ซื้อ ครับ เพิ่นมาเพิ่นล่อขึ้นรถเนี่ย สองตัว กับตัวทั้งรถ40,000นั่นตัวใหญ่นะครับตัวทั้งรถสูง140บวกนะครับมี135ครับ ครับ เพิ่นเวียดนามซื้อ เวียดนามซื้อจักบาทตัวนี้
ขายด้วยตัวนี้ ทุน21,000ขายด้วย เนื้อกระเนื้อโพด
มันบางไหนดีใจแข็งก็กัน
ใจถ้าใจก็ซื้อดีเด้
ผู้ใดที่ขายยากที่สุดเดี๋ยวนี้ขายจนสีหมดแล้วนี่มาสายกูมูนี่
แพงเร็ว 5,500 ไป้
โอ ยสิแพงจังไหน ไม่20,000ขายไม่ได้ ไม่ขายนะ
ไม่ต้องต่อหลอดนะ
ว่าเนื้อยังสีเนื้อครับเนื้อเนี่ยเจ๊21,000นะ
สองโอ้เวียดนามให้
ไม่21,000นะ อย่าขายยากเลยไม่ขายจริงๆ ตัวนั้นน่ะ
มันขายอะไรนะฮะ
เออ
21,000นะกัน
ตัวไหน
เป็นสิขาย21,000สูง140ครับ
บอกกันบอกกัน
เฮ้ย ขอจักร้อยนะขอน้ำใจเท่าไหร่มาไม่
บอมี่มองใจเราโอ้ยกูบอกว่าจะไม่ต่ออีกแล้วไงก็บอกจะไม่ต่อแล้ว
น้องขอน้ำใจ
โอ้ ยใช่ว่าเลย
ขอน้ำใจไม่ได้หรอก
ครับไปห่างเวียดมันต่อนะ
เดี๋ยวคนงานเจ้าก็ขอคนทุกคนเขาก็ขออีกมันบ่มีหมองสีเหลือแล้ว โอ้ยเขาเจ็บเงินอยู่พุ่นอีกคนจ่ายตังค์ก็เจ็บอีก มันไม่เหลือ
เจ้าที่เบอร์
โอ้แม่นจะว่าผมขายยากกันผมขายยากผมบ่ได้ขายผมมาสายกูมูนี่ขายเกือบหมดแล้วนี่
ซื้อเลยครับ 8,000 ไป
ยังไงเลือกก่อนนะ
อันนี้เพิ่นได้กัน
ขอน้ำใจ
อันนี้เพิ่นจะขาย18
ผมลดให้แล้วผมเต็มพิกัดแล้ว
18นะครับ
จริงๆแล้วแกขาดทุนจริงๆเลย
ตัวนึงใหญ่ตัวนึงอ้วนนะครับ ตัวนึงใหญ่ตัวนึงอ้วน อันนั้นได้สูงนะครับ อันนั้น18นะครับ อันนี้เนื้อแน่นกว่านะครับ อันนั้นเนื้อ ครับ
ไปหาซื้อเนี่ย
ขายจน21,000
ให้20,000
บ่ขายหมดใจแล้วครับ บ่ ลงหมดลงรถนะ ยอมเดียว
คุณนะไปแล้วนะครับ
ซื้อเลย โอ้เนี่ยเป็นเงาโอ้ย ยอมแล้วครับ ผมลดให้เร็ว
มันหมดแล้ว
ผมไม่ลดความเล็กความใหญ่ๆเลยลดให้500โอ้ยผมยอมเลย จริงครับแก เต็มก็ไว้ก่อนครับ
เจ้าเดียวกันสามตัวแม่นบ่
แม่นแม่นเนี่ยถามเลยใจ
รอได้จักร้อย
ลดให้แล้วครับ
ไปรอได้จักร้อยลูกพี่
ไม่รอดเอาเลยครับ
อืม
จริงครับเท่าแก่
700ได้ไหม
ได้กัน ได้กันที่บาท
เอ็กทำบ่ได้จ่ายเงิน
ใครจะตั้งใครจะตั้ง
จ่ายตังค์หมด
ดำดำดำมาเคยนั่นเลย ดำ
จ่ายตังค์คนเดียวนี่แหละไอ้เอาคนเดียวครับ ผมไม่ได้500 20,500นี่
เอา
แม่น
เอา25,000
มาแล้ว
ผมลดให้มุ้ยมองสีรถหรอไหมครับ แต่ที่เอา
20,500เวียดนามให้ 25,000
ผ่านเลยถ้าไม่เอา1,000คือผ่านเลย
ตลาด
ขายยากกูมูที่สุดเดียว เออมาสายกูมูกับแม่นผมนี่ล่ะ
เอาเอา
ขายยากเบิดเลย
เอา อ่ะเพิ่นสิเอาเพิ่นสิดันเอา20,000นะครับ ขาดแล้วนี่500ครับเป็นครับ
ชัดๆน้อยเอา หลาย3,000
เป็นได้กันนี่นะครับ20,000นะครับ500ยังดันเอาอยู่500นะครับเวียดนามก็ยังดันเอา10,500นะครับ